ดวงชะตา 12 ราศี ประจำเดือนกันยายน 2568 ราศีเมษ เอริส 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ภาพรวมดวงชะตา เดือนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของการชำระล้าง เพื่อเปิดทางให้กับสิ่งใหม่ในอนาคต ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงในแวดวงสังคมและการงาน เป็นเดือนที่ชาวราศีเมษจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ เพื่อเรียนรู้และปรับตัว ด้านการงานและการเงิน ในเรื่องการงานชาวราศีเมษอาจได้รับมอบหมายงานที่ยากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเพิ่มเติม จึงจะผ่านไปได้ ช่วงกลางเดือนอาจต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานหรือกระจายงาน เพื่อให้ทันกำหนดเวลาสำหรับผู้ที่กำลังมองหางาน มีเกณฑ์จะได้งานที่มีกฎระเบียบเข้มงวด และต้องปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ การเปลี่ยนแปลงในแวดวงสังคมและการงาน จะนำมาซึ่งโอกาสทางการเงินใหม่ๆ แม้ว่าข้อมูลวิจัยจะไม่ได้ระบุรายละเอียดที่เจาะจงนัก แต่เป็นสัญญาณว่าความพยายามที่ผ่านมา จะเริ่มออกดอกออกผลในอนาคต ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงต้นเดือนคนรักอาจจะดูห่างเหินและไม่ใส่ใจ แต่ในช่วงกลางเดือนจะเริ่มกลับมาให้ความสนใจมากขึ้น อย่างไรก็ตามอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ หากไม่ได้สื่อสารกันอย่างชัดเจน ความสัมพันธ์จะมั่นคง หากเป็นคู่แท้และมีความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งสำหรับคนโสด มีโอกาสที่จะได้พบเจอคู่หรือคนรักที่ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จุดเด่นจุดด้อยของชาวราศีเมษในเดือนนี้ คือความสามารถในการปรับตัว และความยืดหยุ่นที่เพิ่มขึ้น แต่จุดด้อยคืออาจรู้สึกสับสน และเผชิญกับความท้าทายในเรื่องความสัมพันธ์ สิ่งที่ควรทำและข้อควรระวัง ควรทำใจให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และใช้ช่วงเวลานี้ในการทบทวนตัวเองอย่างลึกซึ้ง เพื่อวางแผนสำหรับก้าวต่อไป ควรระวังความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิด คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ทำงานเป็นหัวหน้า ควรใช้ความรอบคอบในการมอบหมายงาน เนื่องจากลูกน้องบางคนอาจไม่พอใจ